แล้ว เปิดมาเจอรูปหมูปิ้งเลยอะ นี่นะ แก้ไขวิดีโอ กินคนป่า อัปโหลดรูป หมูปิ้ง เสร็จ คอมกูโคตรรกอะจักเหี้ยอะไรตั้งหนาเต็มไปหมดเลย อ่ะเสร็จ เดี๋ยววะยังไม่มาอีกเหรอ เอานี่
ใช่เลย เจม
ฮะ
เจม
ว่า
มึงถ่ายมึงอัดหน้าจอแล้วมึงก็เอารูป
ยังไม่มา
ที่กูชอบถ่ายรูปอะไอ้หน้ายาวๆอะเออเอามาใส่มึงอะ
รูปหน้ายาวเลยยังไม่ได้ทำเลย
หน้ายาวอะเออเท่ด้วย
คุณรัวนี่อยู่เนี่ย รอดูเช็คเช็คไมค์อยู่
ไอ้แมนเล่นเกมอะ ใช่เลย โคตรแมนอะหน้าเล่นเกมหน้ายาวๆเจม
ฮะ
เจม ไปฟังเสียงเพลงอ่ะเนี่ยเสียงเพลงเนี้ยอัดหน้าจอแล้วมึงก็เอารูป
ว่า
ให้ดูเนี่ยที่กูชอบถ่ายรูปอะไอ้หน้ายาวๆอะเออเอามาใส่มึงอะ
นี่นะ รูปหน้ายาวเลยยังไม่ได้ทำเลย
หน้ายาวอะเออเท่ด้วย
คุณรัวนี่อยู่เนี่ย รอดูเช็คเช็คไมค์อยู่
ไอ้เท่ไหมแมนเล่นเกมอะ โคตรแมนอะ หน้าเล่นเกม ให้ดูให้ดูแบบเนี้ย แบบเนี้ยแล้วมันก็ใส่หน้าเป็นเกมอะ
ฮะ
ฟังเสียงเพลงอ่ะเนี่ยเสียงเพลงเนี้ยอัดหน้าจอแล้วมึงก็เอารูป ให้ดูเนี่ย กูชอบถ่ายรูปอะไอ้หน้ายาวๆอะเออเอามาใส่มึงอะ
นี่นะ รูปหน้ายาวเลยยังไม่ได้ทำเลย
หน้ายาวอะเออเท่ด้วย
คุณรัวนี่อยู่เนี่ย รอดูเช็คเช็คไมค์อยู่
ไอ้เท่ไหมแมนเล่นเกมอะ โคตรแมน
เสียงเหี้ยเลย
หน้าเล่นเกม ให้ดูให้ดูแบบเนี้ย แบบเนี้ยแล้วมันก็ใส่หน้าเป็นเกมอะ
ฮะ
ฟังเสียงเพลงอ่ะเนี่ยเสียงเพลงเนี้ยอัดหน้าจอแล้วมึงก็เอารูป เนี่ย กูชอบถ่ายรูปอะไอ้หน้ายาวๆอะเออเอามาใส่มึงอะ
ไม่เสียงมันแปลกๆว่ะ
หน้ายาวอะเออเท่ด้วย ใส่สิกลัว
แป๊บนึง ไม่เสียงกูด้วยทำไมพอมันเป็นของเป็นพอเป็นของ โอ บี เอส แล้วเสียงมันแปลกอะ
ให้ดูให้ดูแบบเนี้ย
เออของไอ้นั้นที่กูใช้มันดีกว่า
เกม ฟังเสียงเพลงอ่ะ
แต่ของ Action มันเสือกเอากล้องเข้าแคมมันเข้ากล้องเข้าไม่ได้ไม่เสียงมันแปลกๆ
ใส่สิกลัว
ไม่เสียงกูด้วยทำไมพอมันเป็นของเป็นพอเป็นของ โอ บี เอส แล้วเสียงมันแปลกอะ
ให้ดูให้ดู
เออของไอ้นั้นที่กูใช้มันดีกว่า แต่ของ Action มันเสือกเอากล้องเข้า cam มันเข้ากล้องเข้าไม่ได้ ได้ได้แค่นี้ไปไปเล่นเกม
ไม่เสียง
เอายัง
อะไรจะกลัว
เสียงมึงด้วย
อะไร
เล่นเกม ของเป็นของเป็นของ โอ บี เอส แล้วเสียงมันแปลกอะ ได้ยินปะ
เนี่ย ได้
ได้ยินไหม
ได้ได้
เสียงมึงแปลกๆว่ะมันจีจีปกติไหม
ปกติแล้ว
เหรอ แป๊บนึงนะ เสียงสองร้อยสองร้อยเสียงกูปกติใช่ไหมดังปกติ ไม่มีไม่มีโอเค โอ บี เอส มันต้องตั้งที่อะไรอีกเปล่าวะกูไม่รู้กูไม่ได้จำไม่ได้เลยไม่ได้ตั้งไม่เคยตั้งเลย โอ้ย no no มา เด็กปั้นได อยู่ในเกมใช่ปะ
หึ
อยู่ในเกมเฮ้ยทำไมเสียงมันออกจีจีวะเสียงมึงอะ
เนี่ยเราอยู่เกีย หึ
เสียงมันแบบ แปลกๆเนี่ยเนี่ยแม่งช็อตรัวๆเลยวะ
ใช่เหรอ
เออสมก็เป็นราคาร้อยเก้าสิบสัตว์อะ
แล้วเข้าเครื่องมั้ง
ฮะ
เออรู้สึกว่าคอมมันจะช้า
ใช่เหรอ
เออนะ น่าจะเสียบไปเล่นเกมเฮียกระตุกหมดเลย
แล้วเราต้องรักทิ้งมันปะ
เฮียค้างเลย
ปรับอัลต้าเล่นดีกว่าได้อยู่ โอเค มันติ มันติหรือซิงวะกูลืมแล้ว
จริงดี
เอาแบบไหน hard ไหม hard survival ปะอันยากอันสุดท้ายอันบนสุดอะ
เออเออเอาเลย
เสียงมึงออกเบาๆไปเลยวะเดี๋ยวแป๊บนึงมาเชิญเพื่อนยังไงวะกูจำไม่ได้ละ
เป็นไง ไม่รู้ว่ามึงจอยดูมึงเป็น host เลย
เดี๋ยวกำลังกำลัง เดี๋ยวกูดูใน YouTube ตัวเองแบบ
โอ้โหคนในเซิร์ฟเต็มเลยวะ
ยังมีคนเล่นอยู่เลยวะ
อืม
เสียงมึงออกเบาๆไปเลยวะ มาเชิญเพื่อนยังไงวะกูจำไม่ได้ละ
ไม่รู้ว่ามึงจอยดูเป็น host เลย
ทำไมภาพเกมกูไม่ขึ้นวะ นี่อะไรเนี่ย มา เฮียหลอนชิบหาย อยู่ในเกมใช่ปะ เอ้ยทำไมเสียงมันออกจีจีวะเสียงมัน ปรับอัตราเล่นเดี๋ยวได้อยู่ มันติ มันติหรือสิงวะกูลืมแล้ว เอาแบบไหน hard ไหม hard survival วะอันยากอันสุดท้ายอันบนสุดอะ ดูนะ อยู่ไหนวะ
เออพูดไปดิ
เฮ้ย ปิด action action ไม่ใช่ ไอ้ทำไมอยู่ในเว็บนี้มันสว่างว่าอยู่ในเว็บแคมหน้ากูมืดเฉยเลย What
ใช่เหรอ
เออพออยู่ในไลฟ์อะพระหน้ากูออกมืดเลยแต่ถ้าอยู่ในไอ โอ บี เอส หน้ากูสว่าง เชิญยังไงนะ กูลืมแล้วเนี่ย
ชื่อ ชื่ออะไร
ฮะ เปิดต้องเปิดห้องก่อนใช่ไหม
ชื่อชื่อชื่อ เออเปิดห้องในโฮสเลย
เฮ้ยหรือต้องเล่นข้างนอกวะกูลืมละ กูกดผิด
เชิญข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
Action มันใช้ไลฟ์ไม่ได้หรอวะ Action ต้องอยากใช้ Action เปิดต้องเปิดห้องก่อนใช่ไหม เฮ้ยหรือต้องเล่นข้างนอกวะกูลืมละ กูกดผิด เสียงอะไรนักหนาวะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะก็
อืม
มีแต่เหี้ยอะไรแปลกๆวะเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน อ่ะแล้วก็เชิญมึงใช่ไหม
ใช่
เชิญไปละ ขึ้นปะ
เออครับอ๋อ เนี่ย คืออะไรเนี่ยกดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รูปปกไม่อย่างเหี้ยเลยรูปปกกูเหี้ย
แต่มันแบบมันไม่ค่อยชัดอะ
ใช่
เยอะโปรโปรแกรมดีๆแม่งก็เออ แล้วกูไม่ได้ตั้งค่ามันเยอะ
ที่ตั้งค่าหรือเปล่า
มันมืดมากแต่ใน โอ บี เอส ที่กูเห็นในหน้าจอเนี่ยแม่งแบบสว่างแบบสว่างโล่เลยอะ กูเออหมดแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะ มันมีเสียงกลิ้งกลิ้งกลิ้งที่อะไรด้วยก็ไม่รู้ปกติไม่มี ได้ยินไหมในไลฟ์อะ
เนี่ยไม่ได้เข้าดูเลยครับ
ลองไปดูดิ น่าจะยังไม่ได้ตั้งอะไรมั้ง เฮียนี่ก็ขยันส่งเฮียอะไรก็ไม่รู้
หมูปิ้ง
แล้วกูไม่ได้ปรับพวก bitrate พวกนี้ป่าวะไม่เคยได้ลองเลย
เออเสียงเขาไม่พูดได้ไง
เออมันเสียงอะไรไม่รู้เนี่ย
เสียงมันชัดๆเอ้ยชัดๆอ่ะ
เออใช่
เสียงอะไรวะ เขาพูดอ่ะ
ไม่รู้
เราปิดไมค์กูดิแล้วว่าเนี่ย
เดี๋ยวกูจะปรับอันนี้ให้เป็นอันนี้ให้หมดเลย โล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  ให้เป็นของอันเนี้ย
ของอะไร
เป็นของแล้วไอ้ลำโพงหูฟังกูให้หมดเลย
ไม่ได้บอกนะแม่หน้าพูดนะ
เจน YouTube ถูกแล้ว General อังกฤษ Open Off ไม่มีให้ปรับพวกบิดลง bitrate เลยเหรอวะ
ตอนที่สุดได้อยู่
ไม่ของไอ้เนี่ยแม่งแบบ เอานี่ไงวิดีโอ bitrate กูสองหมื่นอ่ะกูจำได้เลยของนั้นกูใช้สองหมื่น สองหมื่นโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว